ขอเรียนเชิญศาสนาจารย์สมชายคำทองสุขที่จะนำเราอธิษฐานเปิดการนมัสการในเช้าวันนี้ค่ะ
แต่พระเจ้า พระบิดาของมวลมนุษยชาติ ผู้ทรงเริ่มต้นการดีและเป็นแหล่งแห่งความดีทั้งหมด วันนี้พวกเราทั้งหลายได้มาชุมนุมกันในสถานที่แห่งนี้ เพื่อจะขอพร เพื่อจะวาง
เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะร่วมกันที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าโดยการนมัสการพระองค์นะคะ
ข้อที่สอง
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้า
ข้อที่สามนะคะ พระคริสต์กลับมา
ให้จิตใจของเราสรรเสริญพระเจ้า จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้าของเรานี้ยิ่งใหญ่เสมอ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอเชิญที่ประชุมนั่งลงค่ะ ให้เราบอกกับพระเจ้าอีกครั้งว่ารักพระองค์ เรามีพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปแต่ก็มีพระองค์ในชีวิตของเราเสมอ พระองค์เป็นพระผู้ช่วยของเราตลอดเวลา และยังทรงเป็นเพื่อนเมื่อเราต้องการพระองค์ด้วย
พระเยซูข้าจะไม่ละพระองค์
วันนี้เราจะมีโอกาสได้รับฟังคำแบ่งปันนะคะ จากท่านศาสนาจารย์สมชายคำทองสุข ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านดร.ดาตรี รัตติประการ ประธานคริสตสภาผู้แทนราษฎร ผู้มีเกียรติครับ วันนี้นับเป็นวันพิเศษ เป็นวันที่ เราคงคุ้นเคยกับคำว่าวางศิลาฤกษ์นะครับ วางศิลาฤกษ์เขาก็ใช้แผ่น ศิลาจารึกดวงชะตาของสถานที่ และก็วาง แต่ที่เราเห็นอยู่ที่จอเนี่ย เป็น ถ้อยคำที่บันทึกไว้ 3,500 กว่าปี ในพระธรรมศิลามุมเอกเนี่ย หรือถ้าพูดถึงศิลาเนี่ยเป็นรากฐานที่ดี ศิลามุมเอก เป็นวิธีสร้างตึกของคนสมัยโบราณ เขาจะ สกัดสลักหิน ให้ได้รูปทรงและก็ไปวางเป็นศิลานะครับ แล้วจากนั้นก็เรียกศิลานี้ว่า ศิลาหัวมุมหรือศิลามุมเอก จากนั้นเขาก็จะสร้างตึก ทั้งหลังโดยยึดถือหลัก ศิลามุมเอกนะแล้วก็ก่อสร้างขึ้น และก็เป็นตึกนะครับ พระเยซูคริสต์ได้พูดไว้ในพระธรรมลูกาบทที่6ข้อ47ถึง48พระองค์กล่าวไว้เมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว พระองค์พูดแบบนี้ครับ ทุกคนที่มาหาเราและฟังคำของเรา และกระทำตามคำนั้น เราจะแจ้งให้ท่านทั้งหลายรู้ว่าเขาเปรียบเสมือนผู้ใด เขาเปรียบ เสมือนคนหนึ่งที่สร้างเรือนเขาขุดลึกลงไปแล้วตั้งรากบนศิลาและเมื่อน้ำมาท่วมกระแสน้ำไหลเชี่ยวกระทบกระทั่งแต่ทำให้เรือนนั้นหวั่นไหวไม่ได้เพราะได้วางบนศิลา ตอนที่ผมมาถึงผมก็ได้เดินไปดู ผมพบว่าช่างบอกว่าขุดหลุม แล้วก็ตีเข็มลงไป ประมาณ7หรือ8 เมตร แล้วจากนั้นก็มาทำเป็นเหล็กทำเป็นฐานเป็นตะแกรง เพื่อจะเป็นฐานให้เราเทนะครับ เราจะเห็นว่าองค์พระเยซูคริสต์ได้สอนอย่างชัดเจนว่า ถ้าสร้างบ้านอยู่บนทรายพายุมาเนี่ย น้ำไหลเชี่ยวกระแทก หรือกระทบกระทั่งเนี่ยมันจะพังทลาย แต่ถ้าสร้างอยู่บนศิลาแล้ว แม้จะเกิดพายุ ฝนตกหนัก ก็ไม่สามารถที่จะกระทบต่อตึกที่สร้างขึ้นได้ตึกก็จะแข็งแรงมั่นคง องค์พระเยซูคริสต์พระองค์ได้ ให้ ข้อความที่บันทึกไว้เนี่ยก็คือขุดให้ลึกลงไปวางรากฐาน ของตึกและก็ กระแสน้ำกระทบกระทั่งเนี่ยทำอะไรไม่ได้ นอกจากนั้นก็การวางศิลาเนี่ยคือ ตึกหรือบ้านเนี่ยถ้าวางศิลาหรือรากฐานอย่างดีเนี่ย มันจะมั่นคง อบอุ่น และคนที่เข้าไปอาศัยตึกนั้นก็รู้สึกสบายใจเพราะมันปลอดภัยนะครับ พระเยซูคริสต์พระองค์ได้สอนเหมือนกันว่า ชีวิตของคนก็เปรียบเสมือนกับตึก พระองค์สอนอย่างนี้ ท่านได้ถูกประดิษฐานขึ้นบนรากแห่งอัครทูต และพวกศาสดาพยากรณ์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลามุมเอก หมายถึงคริสตจักรเนี่ยคือคนทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าเนี่ย พระคัมภีร์บอกว่านั่นคือชุมชนหรือประชากรหรือคริสตจักรของพระเจ้า อัครทูต ในสมัยแรกนั้นเป็นช่าง ขอบคุณมากที่รู้ใจนะครับ งาม เป็นช่างเชี่ยวชาญช่างที่ชำนาญแล้วจากนั้นพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นรากฐานนะครับแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้คริสตจักรขององค์ เริ่มจากคน120 คน 3,120 คนเพิ่มเป็น 5,000 คนเพิ่มเป็น 8,000 คนเพิ่มเป็นหมื่นกว่าคนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยมากกว่า 3,500 ล้านคนทั่วประเทศ นี่คือพระเยซูคริสต์เป็นรากฐานให้กับคริสตจักรของพระองค์ เราก็เมื่อเราเป็นพระองค์เป็นศิลามุมเอกเนี่ยครับฉะนั้นพระองค์สอนไว้ว่าเราจะต้อง ยึดและฟังและยึดพระคำของพระองค์และดำเนินตามเนี่ยเป็นเหมือนกับพระคำจะเป็นรากฐานให้กับชีวิตคริสตชน เขาจะมั่นคงเหมือนกับตึกเมื่อถูกปัญหาเพราะว่าทุกงานทุกอย่างมีปัญหาที่ทุกแห่งมีปัญหามีแรงกดดันมีสิ่งที่กระทบกระทั่งในจิตใจนะครับหากรากฐานไม่ดีก็จะโอนเอ็นหรือพังลงได้ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระศิลาของพวกเราทั้งหลาย วันนี้พวกเราทั้งหลาย ได้ระลึกถึงพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานให้องค์พระเยซูคริสต์มาเป็นศิลามุมเอกให้กับคริสตจักรของพระองค์ให้กับอาคารที่เกี่ยวข้องกับพันธกิจของพระองค์วันนี้เรามาที่นี่เพื่อที่จะให้พระองค์ได้ประทับอยู่กับโรงเรียนนี้เป็นองค์พระประมุขทรงนำและอวยพรให้เกิดผลดีอย่างมากมายด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ ผมจะเชิญท่านทั้งหลาย ที่จะไปที่ ศิลาศิลาศิลา